โปรเจกต์หน้า Uniswap อาฆาตนะครับ เตรียมแล้วว่าจะร่วมงานกับแพลตฟอร์มอะไร หนึ่งในนั้นคือ PayPal กับ Robinhood น่าสนใจนะครับ โปรเจกต์ของ Uniswap อันเนี้ยน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำให้ความแข็งแกร่งในแพลตฟอร์มของ Uniswap เนี่ยเป็นไปได้ดีขึ้น ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ ก็มีวิดีโออันหนึ่งนะครับ ก็วิดีโอของ Archen Sharp นะครับ ก็สะกดยากหน่อยนะ เขาได้พูดถึง Uniswap นะครับ บนงานเวทีประชุมของ ETHCCC นะครับ ในกรุงปารีสเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็วิดีโอเนี้ยได้ถูกลบแบบไร้ร่องรอยเลยนะครับ ฉะนั้นแพลตฟอร์มนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มในอนาคตเรื่องของ DeFi นะครับ ดังนั้นในช่วงเวลาของวิดีโอประมาณ 1.20 นาทีเนี่ยนะครับของวิดีโอเนี่ยกล่าวถึงการถูกเผยแพร่บนเว็บไซต์อย่าง YouTube มีเนื้อหาดังกล่าว อย่างเช่นโปรโตคอลอย่าง Uniswap นะครับว่าอาจกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับบริษัทฟินเทคต่างๆ เพื่อให้บริการ DeFi ในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับ ในคำพูดตรงนี้เขาบอกว่าเพื่อให้การตอบสนองที่สอดคล้องกับผู้ใช้ของพวกเขาเนี่ยนะครับจึงเป็นเหตุสำคัญที่ฟินเทคยักษ์ใหญ่เหล่านี้เริ่มมีการทำงานกับโครงข่ายบางอย่าง เช่น Uniswap นั่นเอง ทาง Sharf นะครับได้มีการกล่าวในวิดีโอของเขาเรื่องของ Uniswap อาจทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันทางการเงินบางอย่างอย่าง PayPal E*Trade หรือ Robinhood อย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว ซึ่งไฮเดนอดัมนะครับผู้ก่อตั้ง Uniswap เนี่ยได้พูดถึงวิดีโอดังกล่าวโดยยืนยันว่า Uniswap ได้มีการพูดคุยกับบริษัท FinTech เป็นจำนวนมากที่จะสนใจเข้าร่วม DeFi จริงนะครับ ส่วนเหตุผลที่มีการลบวิดีโอดังกล่าวไปเนื่องจากความกังวลมันอาจสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับข้อมูลบริษัทและหุ้นส่วนที่เขาทำโคกับหุ้นส่วนคนอื่นๆนะครับ แล้วก็บริษัทอื่นๆ ฉะนั้นไฮเดนอดัมนะครับเขาได้พูดอย่างนี้ เราไม่ได้มีพันธมิตรนะครับกับบริษัทที่กล่าวถึงในงานประชุมของ ETHCC นะครับวิดีโอดังกล่าวจะถูกลบออกตามคำของเรานะครับ เนื่องจากมันถูกตีความว่าเราเป็นพันธมิตรกับบริษัทที่เราไม่ได้เป็นจริงๆ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาการประชุมของ Uniswap นะครับได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการย้ายโทเค็น Uni กว่า 500,000 โทเค็นด้วยกันในกองทุน DeFi Education Fund นะครับที่จัดตั้งโดย Uniswap Governance นะครับอย่างไรก็ตามการซื้อขายของ Uniswap ตอนนี้ก็ทรงตัวอยู่นะครับตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับและในขณะที่ข่าวได้มีการเผยแพร่ออกมาตอนนี้ก็มีการซื้อขายอยู่ที่ 9.20 ดอลลาร์ หรือประมาณ 500 หรือ 600 บาทนะครับ ตามข้อมูลของ CoinGecko นะครับ ที่มีการเพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้ว 14.5% นะครับ แม้ว่าจะน้อยระดับ ETH ที่เคยทำไว้ 44.92 ดอลลาร์นะครับ เมื่อต้นเดือนพฤษภาถึง 57.2% โดยมูลค่า TVL นะครับ โดยรวมถูกล็อกไว้บน DEX นะครับ ของ Uniswap ที่อยู่ 1.13 หมื่นล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งจัดอันดับต้นๆของชาร์ต DeFi TVL นะครับ บน DappRadar นะครับ ตรงนี้นะ ก็สรุปโดยรวมนะครับ คือว่าไองานวิดีโอเนี่ยมันถูกล็อกเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันมีข่าวลือนะ ว่า Uniswap เนี่ยจะทำงานร่วมเป็นพันธมิตรกับอันนู้นอันเนี้ยนะครับ ซึ่งทาง Hayden Adam บอกว่ามันยังไม่ใช่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังดีลอยู่กับหลายเจ้านะ ว่าเขาจะมีการดีลกับ บริษัทไหนบ้างนะครับ มีหลายเจ้าเลยที่จะดีลการใช้ระบบนิเวศของเขาอะนะครับ ของ Uniswap นั่นเอง นั้นข่าวลือเรื่อง PayPal Robinhood นะครับ แล้วก็ E*Trade ตอนนี้ยังเป็นเรื่องของในอนาคต ฉะนั้นคำตอบเรื่องนี้นะครับ เราต้องไปหากันและติดตามข่าวในช่วงต่อไปด้วยกัน นั้นวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สามารถเข้ามา คอมเมนต์ได้นะครับ และท่านคิดว่าราคาของ Uniswap จะไป ถึงระดับไหนในเดือนหน้านะครับ 1 นะครับ ต่ำกว่าพัน กด 1 นะครับ ถ้าสูงกว่าพันกด 2 นะครับ ตอนนี้อยู่ 500 ถึง 600 ประมาณนั้น สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตาม สุดท้ายนี้นะครับ เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลย เพราะเราจะมีการ พูดคุยนะครับ เป็นช่องทาง community ต่างๆ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถเข้าไปทักทายกัน ปรึกษา หารือนะครับ หาเพื่อน หาพ่อ หาแม่ หาพี่ หาน้อง หาการลงทุน หานักลงทุน หาอาจารย์ หาที่ปรึกษาได้หมดเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็แนะนำว่า ให้ทักมาที่ Facebook เพียงที่เดียวเท่านั้นนะครับ หรือเพจ แล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ และผมหวังว่า Uniswap จะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ